สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันกันค่ะว่า คันนี้นัตตี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ซื้อรถกับนัตตี้ดียังไงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งเองได้ทั้งคันเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ นึกถึงรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆหล่อๆนะคะ นึกถึง M&N Ford เท่านั้นค่ะ ไม่รอช้านัตตี้พาชมรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันเรียกได้ว่า ดุดันแน่นอนนะคะ ดุดันตรงไหนบ้างนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลย ทางด้านหน้าที่เห็นนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกที่นัตตี้นำมารีวิวให้ได้รับชมกันเป็นชุดแต่ง F ยี่สิบสอง ถ้าเป็น Ranger โฉมเดิมนะคะโฉมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Next Gen จะเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ พอเป็นตัว Next Gen แล้วนะคะ เราก็มาทำเป็นในส่วนของตัวชุดแต่ง F ยี่สิบสอง นั่นเองได้อะไรบ้างนะคะ ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้า กันชนหน้าใหม่และคิ้วล้อเรามาดูกระจังหน้ากันก่อน กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าที่ชิ้นงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ซึ่งกระจังหน้าถ้ามองดีๆคือเหมือนในแบบของ Raptor เลยที่นัตตี้จะใส่ให้กับลูกค้าแทบทุกคันเลยนะคะ ฟอนต์ฟอร์ดลูกค้าเลือกมาโดดเด่นมาก ซึ่งรถเป็นสีดำคันนี้ลูกค้าขอให้ตัดเป็นสีแดง เพื่อให้ตัวรถของลูกค้าแบบขับอยู่บนท้องถนนแล้วเด่นเลยนะคะ ตะแกรงรังผึ้งตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยค่ะ ไฟ แอล อี ดี ติดตั้งให้ด้วยทั้ง สาม จุดเลยเพิ่มความโดดเด่นของตัวกระจังหน้ารถนั่นเองถัดมานะคะจะเป็นกันชนล่าง กันชนล่างซึ่งขึ้นรูปใหม่นะคะ แล้วก็จัดทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นสีดำเงานั่นเองชายทางด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นชุดแต่งของ F ยี่สิบสอง เลยค่ะ ชายเขาจะมาเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้โดดเด่นอย่างที่นัตตี้แจ้งเลยว่าลูกค้าคันนี้เน้นความโดดเด่นของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูน สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยรุ่น XLT จะมาให้หนึ่งห่วงนะคะ ไฟตัดหมอกใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมมาให้ด้วยอีกหนึ่งดวงนะคะ มากับตัวกันชนหน้าเลย ถัดมาทางด้านบนค่ะ สกู๊ปตัวนี้จะเป็นทรงฟิตค่ะ ทางด้านหน้าเลย โดดเด่นเลยค่ะ กระทิงสีแดงค่ะ ตัดด้วยสีดำด้านและสีดำเงาที่เป็นสีของตัวรถแล้วแถมนะคะ แถมทางด้านข้าง ก็ยังตัดให้เป็นสีแดงอีกลูกค้าเห็นได้ว่าจะเข้ากันกับตัวกระจังหน้าแล้วก็ชายกันชนทางด้านล่าง สวยงามเลยค่ะ คันนี้โดดเด่นมากๆ ไฟหน้ารุ่น XLT จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวไฟสีคำที่เป็น แอล อี ดี สีขาว ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นข้อไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ถัดมาเรามาชมทางด้านข้างของตัวรถกัน คิ้วล้อที่เห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อที่มาพร้อมกับชุดแต่ง F ยี่สิบสอง มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้าน การติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ แล้วก็ซีลยางนะคะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยเพื่อไม่ให้น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลย เดิมๆรุ่น XLT นะคะ แม็กยางที่มากับตัวรถจะเป็นขอบ สิบเจ็ด คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็น แม็กยางออฟโรดแบบขอบ ยี่สิบ เลย offset ของแม็กนะคะจะลบอยู่ที่ สิบแปด ค่ะคันนี้ลายนะคะจะเป็นลายสีดำเงาปัดด้วยสีแดงเลยค่ะโดดเด่นเลยรัดเข้ากันกับยางนะคะตัวนี้จะเป็นยาง Otani ค่ะ เอส เอ สองพันหนึ่ง เป็นยาง AT ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งยางตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยนะคะใช้งานกับเขาได้เลย ถัดไปนะคะช่วงล่างด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดยกสูงให้สองนิ้วนะคะเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกหมากกันโค้งแล้วก็ปีกนกด้วยค่ะถ้า ถ้าช่วงล่างทำการเซ็ตใหม่ที่ยกสองแล้วเนี่ยนะที่จะแนะนำลูกค้าทุกคันเลยต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโค้งและปีกนกด้วยนะคะ แก้มทางด้านข้างนะคะจะมีช่องช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ดีด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้ารุ่น XLT นะคะกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดเลย ฟิล์มกรองแสงนะคะนัตตี้จะติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยถัดไปทางด้านบนราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นไม่สามารถที่จะไปโหนหรือว่าติดตั้งถาดแหลกเพิ่มเติมตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ เรามาชมสติกเกอร์ของคันนี้กัน แค่ทางด้านหน้าก็มองว่าตัวรถโดดเด่นแล้วมาชมทางด้านข้างค่ะ ดูทั้งโดดเด่นด้วยดูทั้งดุทั้งโหดด้วยตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายเสือมาเป็นแบบนี้เลยค่ะซึ่งตกแต่งด้วยสีที่เป็นแบบสีขาวไล่กับเทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็มีสีแดงตัดเข้ามาด้วยนะคะสำหรับลายสติกเกอร์ลูกค้าเลือกได้อยากได้แบบไหนนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยค่ะเลือกได้แบบที่ลูกค้าอยากได้และชอบเลยนะคะหรือว่าอยากได้แบบโดดเด่นไม่ซ้ำใครแบบคันนี้นะแจ้งนัตตี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะทางด้านบนตรงนี้เลยจะเป็น roll bar แขนยาวของ Outlander ค่ะมีประโยชน์ค่ะ roll bar แขนยาวตัวนี้นะคะลูกค้าบรรทุกของขนของสามารถผูกรัดของเข้ากันกับตัว roll bar นะคะตัวนี้ได้เลยค่ะช่วงล่างทางด้านท้ายที่นัตตี้แจ้งไปนะคะยกสูงให้สองนิ้ว Next Gen Ranger ทุกตัวนะคะกระบอกโช้คจะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถแล้วทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ บันไดทางด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLT ลูกค้าใช้งานจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยขึ้นจากทางด้านข้างนะคะบันไดทางด้านข้างตรงนี้ได้เลยรับน้ำหนักได้ดีนะคะแล้วก็พื้นสัมผัสเขาจะเป็นแบบกันลื่นด้วย มาดูไฟท้ายกันค่ะ สังเกตเห็นว่าไฟท้ายคันนี้เอ๊ะทำไมมันสวยทำไมดูเหมือนรุ่น Wildtrak ขับสี่นะคะตัวนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยค่ะแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ ฝาปิดกระบะท้ายก็โดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้อฝาปิดกระบะท้าย สีดำด้านนะคะ ฟอนต์สีแดง พร้อมกับเว้าโลโก้ให้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานในส่วนของกล้องมองหลังและกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เหมือนเดิมค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ สีแดงแบบโดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะรุ่น XLT นะคะ กันชนท้ายมีมาให้จากโรงงานเลยมากับตัวรถเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ไปรับชมทางด้านในห้องโดยสารกันต่อนะคะ สำหรับรุ่น XLT เบาะนะคะ จะยังเป็นเบาะผ้าอยู่ลูกค้าท่านใดที่อยากได้เบาะหนังแจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ ก่อนที่จะขึ้นไปดูทางด้านในนี่ค่ะ ตรงนี้เลยสครับเพจ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็เป็นของศูนย์ติดตั้งได้อย่างสวยงามด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ ตรงนี้ที่เห็นเลยจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ หน้าปัดแสดงผลการใช้งานของตัวรถตัวนี้จะมีขนาด แปด นิ้วค่ะ จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางนะคะ ของรุ่น XLT จะมีขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายเลย แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้คือโทรศัพท์ลูกค้าจะต้องสามารถใช้ในส่วนของตัวระบบนี้ได้ด้วย แต่ถ้าโทรศัพท์ของลูกค้าใช้งานในส่วนของตัวชาร์จแบบไร้สายไม่ได้ก็ยังมีช่องเสียบ ชาร์จแบตให้ด้วย สอง ช่องนะคะตัวนี้ กระจกมองหลังนะคะ ทางด้านหลังเลยจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อตัวกล้องบันทึกหน้ารถได้แบบง่ายดายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้า XLT คันนี้ ไม่ใช่เฉพาะรุ่น XLT นะคะ ที่สามารถแต่งได้แบบนี้ทุกรุ่นแต่งได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะคะ หรือ Wildtrak นะคะ ขอแค่ให้ลูกค้านะคะ โทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับนัตตี้นะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ หรือว่าแอดไลน์หานัตตี้ได้เลย ไลน์แอดของนัตตี้นะคะจะเป็น แอท เอ็ม เอ็น ฟอร์ด นะคะ ต้องมีแอดทางด้านหน้าด้วยนะคะ ถึงจะเป็น ไลน์แอดแต่นัตตี้เป็นคนตอบลูกค้าเองนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะนัตตี้จะมีคลิป ชุดแต่งแบบไหนรุ่นอะไรบ้างมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ